รักแท้แพ้ระยะทางเหรอ ไม่เชื่อหรอกค่ะ ไม่เชื่อบ้าอะไรล่ะ นี่ ตัวเองผู้หญิงอัปลักษณ์คนนั้นเป็นใคร แล้วทำไมจะต้องมายืนควงแขนกันด้วยเนี่ยฮะเอ้ย
แฟนใหม่เราเองแหละ
เดี๋ยวนะ ตัวเอง นี่เออแล้วฉันล่ะ ฉันเป็นใคร ฉันไปไหน นี่เราเลิกกันแล้วเหรอ โอ้ยงงอะ
ตัวเองก็เป็นแฟนเขาไง แต่แฟนเก่านะ
นี่เดี๋ยวนะ นี่เธอโดนของหรือเปล่า
โอ้ยรีบเคลียร์กันให้เสร็จนะคะ เดี๋ยวน้ำหวานเนี่ยจะไปรอตรงโน้นนะ ไปแล้ว เคลียร์กันอยู่นั่น
เดี๋ยว น้ำหวาน หน้าตาอัปลักษณ์เนี้ยนะ ชื่อน้ำหวานเหรอ
เฮ้ย อย่าเพิ่งเปลี่ยนเรื่องดิ เอาเป็นว่าเราเลิกกันแล้วนะ โอเคปะ
เฮ้ย ไม่โอเคอ่ะ นี่สินะ ที่เขาเรียกว่ารักแท้แพ้ระยะทาง มันเป็นอย่างนี้นี่เองอ่ะ
โอ้โห รักแท้มันไม่ได้แพ้ระยะทางหรอก แต่เป็นใจเราต่างหากที่เปลี่ยน โอเคแล้วนะ เคลียร์ จบนะ บาย บายบาย ไปดีแฟร์
รักคืออะไร